นี่เป็นเกมสยองขวัญที่ทางบ้านแนะนำให้ผมเล่น Go to Bed นี่ผมดูง่วงนอนขนาดนั้นเลยเหรอ ที่ผมรู้คือน่าจะเป็นเกมผีเกี่ยวกับการเข้านอน คุณจะสามารถผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ไหมฮะแล้วทำไมการเข้านอนมันต้องผ่านอะไรด้วย สถานการณ์ที่ 1 ตัวทดลอง A โอ้แสดงว่าผมเป็นหนูทดลองสินะ ไหนดูสิ มีอะไรบ้างนะครับในห้อง ก็ดูไม่มีอะไร สำรวจอะไรก็ ไม่ได้ คงต้องนอนเลย ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน ผมปิดไฟแล้ว นี่คุณล็อกประตูหน้าหรือยังคิดว่ายัง ไปล็อกทันไหม โอ้โอ มีเสียงคนเดินเข้ามาแล้วเปิดด้วย ว้า สถานการณ์ล้มเหลว มีใครบางคนเข้ามาในห้อง โอ้ แสดงว่าเราต้องทำบางอย่างก่อนเข้านอนเหรอ กด E เพื่อใช้ โอ้เราออกมาข้างนอกได้นี่หว่า เพิ่งรู้นะครับ โอ้ เอ๊ะ มีมีดด้วยโอ้ยมีมีดไว้ป้องกันตัวว่ะ อย่างเจ๋ง แล้วไง ปิดหน้าต่าง โอเค ควรปิดประตูหน้าด้วยนะครับ ล็อกประตู เรียบร้อย และนี่คือรูปผมเองหล่อไหมครับ เปิดระบบรักษาความปลอดภัย โอ้ ดูซิว่ามีใครแอบอยู่ในตู้ไหม ไม่มีนะครับ เอาล่ะ ผมว่าไม่มีใครจะบุกเข้ามาในบ้านผมได้อีกแล้ว ได้เวลาเข้านอน เฮ้ยผมชอบเกมนะ ขอบคุณที่แนะนำให้ผมเล่นนะครับ เอาล่ะ รอบนี้มาดูกันว่าผมจะรอดไหม อย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ล็อกประตูแล้ว อุ้ย เสียงเคาะประตูเหรอ นี่คุณปิดหน้าต่างหรือยัง ปิดแล้วครับ โอ้ย จริงๆ ถ้าเขาจะพังเข้ามาก็พังได้อยู่นะ เปิดระบบรักษาความปลอดภัยในบ้านหรือยัง เปิดแล้วครับ รอบนี้รอบคอบมาก เฮ้ย เว้ยบุกเข้ามาอยู่ดีเหรอ นี่คุณซ่อนมีดไว้หรือยัง ซ่อนแล้ว โอ้โอ เหมือนมันเช็คทีละอย่างนะครับว่าเราทำครบไหม อ้าวตำรวจมา ทำได้ดีมากไม่มีใครเข้ามาได้เย้ ในที่สุดพี่คนร้ายในโคนันก็โดนจับ สถานการณ์ที่2ตัวทดลอง B ฮ่าฮ่า น่าสนใจผมว่ามันน่าจะยากขึ้นนะ อุ้ย ห้องของตัวทดลองนี้ดูท่าทางรกนะครับ ไหนดูสิมีขวดเหล้าอยู่เต็มไปหมด ผมจะลองเข้านอนก่อนเลยในรอบแรกนะครับอยากรู้ว่าฉากตายเป็นไง <laughs> นี่บ้านคุณปลอดภัยหรือยังไม่ เอ้ารีทายเลยเหรอ โอเคผมตั้งใจเล่นก่อนก็ได้ เกมมันอาจจะยากก็ได้นะครับผมคงไม่ผ่านในรอบแรกหรอกมั้ง ปิดหน้าต่างอ่ะเรียบร้อย แล้วก็เปิดระบบรักษาความปลอดภัย ล็อกประตู มันต้องทำอะไรอีกดูซิ มีดซ่อนมีด โอเค ทำครบแล้วนะครับตรงนี้มีทางเดินมาได้อีก เฮ้ ทำไมมันมีเหมือนห้องใต้ดิน ผมไม่เข้าใจ ส่วนตรงนี้เป็นทีวี เอากล่องลังมาวางด้วยนะครับบ้านดู ไม่พร้อมเท่าไหร่ไป ได้เวลาเข้านอนแล้วพ่อหนุ่ม แต่ผ้าห่มนี่ตุงๆนะ มันไม่ได้ซ่อนอยู่ใต้ผ้าห่มใช่ไหมครับ บ้านปลอดภัยหรือยังแน่นอนครับ แน่ใจนะ yes ดีเอ้า เอ๊ะเอาแค่นี้เหรอ สถานการณ์ที่3ตัวทดลอง4เอ๊ะ โอ้โอ ฮะ นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ดูท่าทางคนนี้ไม่น่าจะนอนที่บ้านตัวเองแต่ถูกฆาตกรลักพาตัวมาโอ้มาพร้อมกับโซ่แส้กุญแจมือพร้อม เอาแล้ว เฮ้ยเกมเจ๋งอยู่นะทั้งที่แป๊บหนึ่ง สารภาพว่าเห็นเกมนี้รอบแรกคือ ไม่มีภาพแต่พอมาดูข้างในแล้วผมชอบนะครับ มาดูสิ โอ้โอ ดูยังไงเราก็ถูกลักพาตัวมาชัดชัดชัดโอ้ ฉันต้องรีบออกจากที่นี่แล้วโอ้นี่มันของบูชเชอร์เลยคนแร่เนื้อนะครับ อันนี้ศพใช่ไหม เนื้อคนแน่ๆ โอ้โอ้ โอ้ยนี่น่ากลัววะ ผมขนลุกอยู่ โอ้ หยิบกุญแจขึ้นมา ไม่นะ ทำไมเสียงโหยหวนมันดับไป ผมรู้สึก แล้วศพมันหายหรือเปล่าเมื่อกี้ ศพมันหายใช่ไหม โอ้ โอ้ผมตกใจหมูแล้วชิดขวาไว้อันนี้ทางออกใช่ไหม เย้ ไปนะ บันได เอ๊ะ มันคือบ้านก่อนหน้านี้ โอ้ สรุปว่าเจ้าของบ้านที่เราเล่นก่อนหน้านี้เป็นฆาตกรเหรอ ผมจะแหกออกจากที่นี่ได้ไงว่าผมขังตัวเองเหรอ โฮโฮ ออกทางนี้ไม่ได้แน่ๆนะครับ แต่ถ้าเปิดไปในห้อง มีดก็ไม่มีแล้วเก็บไปหมด โอ้ ต้องเปิดไปหาฆาตกรไหม เปิดไม่ได้เอาละตูออกไงวะ เช็คหน้าต่าง มันปิดสนิทเลยบางที ต้องไปพยายามปิดสัญญาณเตือนภัยก่อน ปิดไม่ได้ต้องหาบางอย่างมาตัดลวด มีอะไรใช้ได้บ้างเนี่ย ไม่มีทางหนีออกจากที่นี่บางทีอาจจะต้องกลับไปข้างล่าง ข้างล่างอาจจะมีของใช้การ ทำไมแกยังไม่เข้านอนวะ Go to bed เกมสยองขวัญสั้นๆโดยโจเซฟมูลักรี โอ้ โดยรวมผมชอบเกมนะ ในสถานการณ์แรกที่เราอยู่บ้านคนเดียวถ้าเราไม่ล็อกประตูให้ดี จะมีใครบางคนบุกเข้ามาในบ้าน ซึ่งบางทีคนที่บุกเข้ามาเนี่ย อาจจะเป็นฆาตกรลักพาตัวจากในสถานการณ์ที่2และเหยื่อที่ถูกลักพาตัวมาก็กลายเป็นตัวละครในสถานการณ์ที่3อะไรแบบนั้นอ่ะคือมันเป็นพล็อตที่เรียบง่ายแต่ว่าเกมเอามาเซอร์ไพรส์ด้วยการเฉลยตอนท้ายนะครับผมชอบสุดๆงั้นในสถานการณ์ที่2ปากปิดหน้าต่าง เปิดระบบรักษาความปลอดภัยล็อกประตู แต่สมมุติว่าตาลุงฆาตกรคนนี้ลืมซ่อนมีด มาดูกันว่าจะจบยังไงนะครับ อุ้ย ได้ด้วยนะครับก็คือ ตอนนี้ข้างบนยังมีมีดอยู่โฮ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  ฮะฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย Go to bed ว่าแต่เรานอนได้ไหม ไม่ฉันต้องออกจากที่นี่ <laughs> จริงใครจะไป go to bed ได้ลง ฉันต้องหาทางออกจากที่นี่ โอเคผมจะวิ่งไปหยิบมีดก่อนเลย จริงๆน่าเปิดไปแทงลุงฆาตกรเหมือนกันนะ เอ๊ะ เอาหยิบไม่ได้เหรอ งั้นมาเช็คหน้าต่างก่อน หน้าต่างปิดสนิทเลยต้องไปดูระบบรักษาความปลอดภัย โอ้บางทีน่าจะมีอะไรมาตัดมันได้ หรือว่าเราใช้มีดในการตัดแล้วหนีไปเลย เอาล่ะฉันใช้มีดในการตัดลวดได้ ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกโอ้เข้าไม่ได้น่าเสียดาย อดมีฉากล้างแค้น อ่ะตัดสายเรียบร้อยแล้วทีนี้ฉันออกทางหน้าต่างได้เย้ย โอ้อันนี้เป็น good ending นะครับ <laughs> โดยรวมต้องบอกว่าเกมน่าสนใจ น่าเสียดายนิดนึงคือมันสั้นไปหน่อยนะครับผมว่าถ้าหากมีหลายๆสถานการณ์ก็คงดี และใช่ครับเกมมันสั้นผมเลยตามหาเกมสั้นๆมาเพิ่ม สำหรับเกมที่2ของเราดูแห้งมากแต่ที่ผมเลือกเกมนี้มาเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการนอนหลับ เกมนี้มีชื่อว่า Horrible Dream เมื่อผมฝันร้ายแล้วเจอกับเจชุดขาวคนนี้มาดูว่าข้างในเป็นไงนะครับโอ้มาเป็นเส้นเลย เอ๊ะ โอ้นี่เราตัวเล็กมากเลยนะเทียบกับโซฟานี่คือ ดูเป็นเด็กเลยนะ สวัสดีครับอันนี้โอ้ยนี้ผมอยู่ในฝันแล้วเหรอ ตอนนี้ผมฝันว่าผมอยู่ในโถงทางเดินแห่งหนึ่ง ผมเดินมาจนสุดทางและเจอกับ รางรถไฟ นี่โคตรจะไม่ปกติวุ้ เอา มาเอ๊ะเมื่อกี้รถไฟผ่านไปแล้วเหรอ <laughs> เกมนี้เล่นเป็นสีสันแล้วกันนะครับผมว่ามีเกมที่3แน่เลย โอ้คือผมพยายามหาเกมสยองขวัญที่มันเกี่ยวกับความฝันการนอนอะไรแบบนี้เว้ยมันจะได้คุมธีม แต่ดูท่าทางจะไม่ work โอ้มีคนอยากจับมือดีครับ แตะมือนะครับแปะเอ้ย อย่างที่เห็นว่าผมกลัวแค่ไหน สิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือรถไฟ อาจจะมีรถไฟโทมัสโผล่มาชนผม ฮะ เป็นลูกศรงี้เลยเหรอไม่ไปได้ไหมอ่ะผมไปทางมืด ไปทางมืด ไม่ได้นะครับติดกำแพงที่มองไม่เห็น ตัวไอ้ ถามจริงว่าคุณเห็นทางที่พื้นแบบนี้ในที่ที่น่าสงสัยแบบนี้คุณจะเข้าไปเหรอ ไม่มีทาง ฮะ เอาเมื่อกี้คือเจ๊เขาห้อยหัวมาจุ่มหน้าเราเหรอ เอาแล้วกลับทางเก่าเลยโอเคน่ากลัวมากก็เลยหนี ได้ดิ ผมรู้สึกคิดถึงเกมแรกขึ้นมาทันทีเลย อันนี้อะไรอ่ะ เอ๊ะ ประตูเหรอ เอ๊ะเดินผ่านไม่ได้ด้วยนะครับ ต้องเดินอ้อม คงไม่มีอะไรออกมาจากในนั้น หันหลังนิดหน่อยไม่เจออะไรโอเค ฮะ เอ๊ะเอ๊ะ ทำไมเป็นห้องขาวแบบนี้เฮ้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวก่อน โอ้ เอาละแอด เอ๊ะ เอ้า เพิ่งสังเกตว่ามันมีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับหรือว่าจริงๆเราเป็นตัวทดลอง บางอย่างที่ถูกจับมาเหรอ เอ๊ะ แล้วนั้นคืออะไรทำไมมันลอยแบบนั้นอ่ะผมไปทางนั้นแล้วกัน อาจจะเชื่อมกับเกมเก่าก็ได้เป็นคนที่ถูกลักพาตัวมา ทำการทดลอง วูบ ตื่นแล้ว อ้าว <laughs> พอตื่นมาโดนตกตอนโตะและปิด เกมนี้ไปละ ผมให้ทายเลยว่าคนคอมเมนต์กันว่าไง <laughs> เป็นเกมสยองขวัญที่แปลกดีฉันชอบมันเกมดี นี่เป็นเกมที่คุณตื่นขึ้นมาและเริ่มออกวิ่งไปตามโถงทางเดินฟังดูปกติใช่ไหมใช่ แต่อยู่ๆก็มีรถไฟโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้และทำไมถึงมีเด็กผู้หญิงโผล่มากรีดร้องใส่คุณพวกเรากำลังถูกจ้องมองอยู่แต่ว่าใครกันนะนี่มันอะไรกันเนี่ยฮ่าอูน่ากลัวมากเลยผมให้คะแนน5เต็ม5เลื่อนลงมาอีกเจอ10เต็ม10บรรยากาศเกมน่ากลัวมาก คือผมเข้าใจนะการที่เจ้าของผลงานเขาสร้างผลงานออกมามันก็เป็นเรื่องดีนะครับที่มีคนมาคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็มาชมว่าผลงานดีอะไรแบบนั้นอ่ะแต่ถ้าถามผมการรีวิวอวยอย่างเดียวแบบนี้มันทำให้ผมเชื่อถืออะไรจากคอมเมนต์พวกนี้ไม่ได้เลยคุณน่าจะเห็นผมบ่นมาหลายเกมว่าผมไปอ่านรีวิวต่างชาติมามันแบบสุดยอดนู่นนี่นั่น <laughs> เอาเป็นว่าถ้าให้ผมรีวิวเกมนี้ เอาไปเลย100 เต็ม 10เอาเป็นว่าผมขอแก้ตัวแก้หัวใจด้วยเกมที่3แล้วกัน เกมนี้มีชื่อว่า Jack in the Box ถ้าพูดถึง Jack in the Box ผมจะนึกถึงตัวตลกที่อยู่ในกล่อง เกมนี้เป็นเกมที่สร้างจากตัวละครของ Creepypasta ที่ชื่อว่า Laughing Jack หน้าตา original ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ผมมีลูกชายคนหนึ่ง ลูกชายของผมชื่อว่าเจมส์ เขาชอบคุยกับตัวตลกที่ชื่อว่า Laughing Jack ผมคิดว่าเขาคงจะมีเพื่อนในจินตนาการ แต่ตั้งแต่วันที่เขาเริ่มพูดคุยกับตัวตลกนั่น มีเรื่องแปลกๆเริ่มเกิดขึ้นมากมาย ผมเริ่มฝันร้าย และฝันนั้นมันดูสมจริงมากๆ แต่ว่าทุกอย่างในฝัน ภาพของมันเป็นสีขาวดำ ฮอ เท่าที่ผมเห็นมาเกมนี้ดูน่าสนใจนะครับ เอาล่ะ เรามาสำรวจความฝันของคุณพ่อกัน เหมือนอยู่ที่ เซอร์คัสนะครับ แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์อันใหญ่ เอาจริงผมกลัวพวกตัวตลกมาก ผมพูดมาหลายเกมแล้ว เกมนี้ก็น่าจะโดนอีก อ๋อเราเจอซุ้มที่มีกล่องอยู่ข้างในนะครับ กล่องของ Laughing Jack แต่ว่าไม่มีด้ามจับ เราต้องไปตามหามาซะก่อน โอเค มาสำรวจ เอ๊ะ เสียงอะไรเอ่ย เมื่อกี้ผมไม่เห็นนะว่าตรงไหนแปลก เอ๊ะ โอ้ มันตกอยู่ตรงสไลเดอร์นะครับ แล้วเก็บ ได้มาแล้ว สวัสดีครับ เหมือนมีสายตาอยู่ในความมืดนะ มีคนจดจ้องอยู่ อุ้ย ฝั่งนี้ก็มีเหรอ แต่รู้สึกว่าตอนแรกมันไม่มีนะ โอ้ โว้ ทุกคนกำลังรอให้เราไขลาน ว่าแล้วต้องโดดออกมาแต่ก็ยังสะดุ้ง เอ๊ะ เอ้า อันนี้น่าจะเป็นฝันร้ายคืนที่2ป่ะ เหมือนมันภาพมันตัดมานะครับ เมื่อกี้เป็นคืนแรก คืนที่2อยู่ในบ้านสักอย่างหนึ่ง เอ๊ะ เหมือนเปิดแล้ววาร์ปมาอีกที่เลย แต่ใช่ครับเกมมันน่าจะตัดฉากอะนะ โอ้ ทางตัน เป็นเขาวงกตสัตด้วย เหมือนมีของเล่นเด็กอยู่ที่พื้นนะครับเมื่อกี้ <laughs> เข้าชาร์จกันอย่างนี้เลยเหรอ วิแต่เกมนี้บรรยากาศน่ากลัวนะครับสำหรับผม ผมว่ามัน หลอนๆน่ะ ภาพมันดูเรียวๆด้วย โอ้ ลูกชายเราเล่นกับตัวตลก เอ๊ะ โจรขึ้นบ้านแน่ๆอันนี้เหมือนตื่นมากลางดึกนะครับหลังจากฝันร้ายด้วย โอ้ โห เสียงมันมาจากในห้องนี้ ต้องไปหยิบมีดก่อน ได้เลย โอเคมีดอยู่ไหน ห้องครัวโอ้โหหลงทางในบ้านตัวเอง มีดอยู่นี่ ไม่ว่าแกจะเป็นใครฉันจะไม่ปล่อยให้แกแตะต้องลูกชายของฉัน ตีบีบเราสุดๆเฮ้ย เปิดนะเว้ย แก โอ้ ลูกหายเหรอ โอ้ อย่าบอกนะว่าไอ้กล่องนี้มันกินลูกเข้าไปแต่ว่า ปลุกแม่ได้ไหมครับโอ้ยออกจากห้องไม่ได้ด้วย ก็คือเขาน่าจะบังคับให้เรา หมุนดูในกล่องนะครับว่ามีอะไร มาดูกัน ไม่นะ ครั้งนี้ มันไม่ใช่ฝันร้ายอีกต่อไป โอ้ เอาละครับและนี่ก็เป็น3เกมสยองขวัญเกี่ยวกับการนอนหลับ โดยรวมผมชอบทั้งเกมแรกแล้วก็เกมที่3นะครับแต่ว่าเหมือนกันเลยคือมันสั้นไปหน่อย ถ้าหากทั้ง2เกมนี้ทำให้ยาวขึ้นแล้วก็มีการบอกเล่าสตอรี่อะไรเพิ่มผมว่าเจ๋งทั้ง2เกมเลยนะ เอาล่ะแล้วทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างชอบเกมไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับผมจะรออ่านคอมเมนต์ของทุกคน และถ้าชอบผลงานและอยากสนับสนุนให้กำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆไม่ว่าจะสนับสนุนทางไหนก็ตามหวังว่าจะได้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายครับ
Every day I imagine a future where I can be with you.